สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Ragnarok Landverse Genesis สำหรับเกมตัวนี้นะครับก็เป็น Open World MMO นั่นเองนะครับในเวอร์ชันนี้แตกต่างจาก Ragnarok Landverse ปกติยังไง คือในเวอร์ชัน Ragnarok Landverse Genesis นะครับผู้เล่นสามารถ drop ในส่วนของตัวไอเทมต่างๆจาก monster ได้เลยนะครับไม่ต้องรอเป็นกล่องใช้ Stamina ในการเปิดอีกแล้วนั่นเองนะครับเป็นข้อดีด้วยนะ แล้วนะตอนนี้นะครับตัวเกมมีกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยนะครับช่วยให้ผู้เล่นใหม่ได้ไอเทมดีๆเยอะเลยนั่นเองทุกผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดพวกไอเทมต่างๆ ภายในเกมเพิ่มเติมด้วย แล้วก็เอาบรรยากาศตัวเกม ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณหนึ่งเดี๋ยวลองไปชมกันครับสำหรับใครที่สนใจเกมตัวนี้สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย อันนี้บรรยากาศการเล่นเบื้องต้นนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเราก็สามารถทำการสร้างตรงนี้ได้เลยนะครับพวก preset ต่างๆ หรืออะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำการตั้งชื่ออะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำการสร้างตัวละครนะเมื่อได้ตัวละครที่ท่านต้องการแล้วเราก็สามารถทำการสร้างแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ทำการ start เกมเข้าไปได้เลย อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเริ่มต้นนะครับ ก็ถ้าอยู่ในช่วง Training Ground นะครับเราก็ทำการคุยกับ NPC ต่างๆอะไรแบบนี้นะครับเหมือนในส่วนของตัว Ragnarok ปกติทั่วไปเลยนั่นเองคุณผู้ชมครับที่เราต้องทำการเดินเข้าไปในนู่นนี่ครับเดินเข้ามา แล้วก็ในนี้นะครับทำการพูดคุยกับ NPC ต่างๆ ให้ครบนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวจะไปที่ช่วง Training Ground กันนั่นเองคุณผู้ชมครับเนี่ยแล้วก็คุยกันไปแบบนี้นะครับมันก็จะเป็น Level Job Base Level เพิ่มเติมขึ้นมาเนาะ ทีนี้นะครับผมเกมนี้นะครับจะมีระบบ Stamina ด้วยนั่นเองคุณผู้ชมครับใช้ Stamina ยังไงให้คุ้มนะครับอย่างแรกเลยนะครับพวก Stamina ต่างๆ อะไรตรงนี้นะครับให้เราดูที่ Inventory นะครับแล้วก็มาที่ตัวนี้นะครับเนาะที่เป็นในส่วนของตัว Manual Book ตรงนี้เนาะเนี่ยครับมันจะมีจำนวน Stamina อยู่นะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ 1,000 เนาะสำหรับตัวปกตินะครับถ้า VP นะครับจะมี 1,500 นั่นเองคุณผู้ชมครับตรงนี้ถ้าถามว่าเอาไปทำอะไรคุ้มนะครับคือในช่วงแรกนะครับผมแนะนำให้ทำการเปิดนะครับเปิดด้วยเนาะนี่ครับ Stamina use เนาะ อันนี้มันจะเป็น disable อยู่นะครับให้ทำการเปิดเนาะพอเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราฟาร์ม monster นะครับในเลเวลที่เราไหวนะครับให้หมดเลยนะทุกวันนะครับนะ เนี่ย ให้เราฟาร์ม monster ที่เราไหวนะครับเพราะว่ามันจะได้พวก EXP ได้ของ drop ค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้นะ เออ ให้เราฟาร์มที่เราไหวนะครับหลังจากที่เราเลเวลสูงๆแล้วนะครับเราจะใช้ Stamina ในการขุดแร่หรืออะไรแบบนี้ก็ได้อันนี้แล้วแต่ผู้ชมนะครับแต่ในช่วงแรกนะครับแนะนำให้เอามาใช้ในฟาร์มเวลก่อนนะครับเราจะได้เลเวลสูงๆไวๆอะไรแบบนี้นั่นเองผู้ชมครับฟาร์มที่เราแบบต่อสู้กับพวกมอนสบายนะครับนะ นี่ครับแล้วก็อย่าลืมเปิดมันด้วยนะคือช่วงแรกมันมาแบบมันจะปิดอยู่นะครับเนี่ยมันจะปิดอยู่นะครับให้เราทำการเปิดด้วยนะอย่างเช่นตรงเนี้ยถ้าขึ้นแบบนี้คือมัน enable อยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปเปิดเนาะมันเปิดอยู่แล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับถ้ามันขึ้นdisable นะครับก็มันปิด ค่า default ของตัวเกมนะครับ มันจะปิดไว้นั่นเองนะครับ ป้องกันผู้เล่นใหม่นะครับ กดใช้โดยแบบไม่จำเป็นอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับตรงนี้นะครับ หลังจากใช้พวก Stamina หมดแล้วนะครับ แนะนำให้ไปทำภารกิจที่เป็นในส่วนของตัว tier นะครับ ในส่วนของตัว Hunting Challenge Season 1 นะครับ ตรงนั้นเนาะเราจะได้แบบไม่ต้องใช้ Stamina นั่นเองผู้ชมครับ Stamina เอามาใช้ฟาร์มเวลก่อน แล้วก็อื่นๆเพิ่มเติมนะครับ หลังจาก Stamina หมดแล้วนะครับ พวก EXP มันจะลดลงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวอัตรา drop มันก็จะลดลงด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับ แล้วทีนี้เราก็ใช้หมดแล้วนะครับ เราก็ไปฟาร์มภารกิจอื่นๆ หรือทำ quest หรืออะไรแบบนี้ก็ได้นั่นเองท่านผู้ชมครับ หรือในส่วนของตัว Stamina นะครับ ใครเลเวลสูงแล้วนะครับ ก็ไปใช้ในการขุดแร่หาของมาขายหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันเนาะ อันนี้นะครับ Stamina นะครับขึ้นอยู่กับการบริหารของแต่ละคนนะครับ ถ้าเป็นผมก็จะใช้ในส่วนของการฟาร์มเวลในช่วงแรกกันไปก่อนนั่นเองท่านผู้ชมครับ เพื่อให้เลเวลตัวละครมันจะได้สูงๆนั่นเอง กิจกรรมที่น่าสนใจต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Hunting Season 1 นะครับหรือ Season 1 นั่นเองท่านผู้ชมครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวกิจกรรมทำในส่วนของตัวการตี monster ตาม tier list นะครับมีตั้งแต่ tier 1 tier 2 tier 3 tier 4นะครับ1 2 3 4 นั่นเองท่านผู้ชมครับ หลังจากทำกิจกรรมตรงนี้จบเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีไอเทมแบบนี้นะครับ อย่างเช่นในส่วนของตัว potion อันนี้นะครับMana Potion นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Supply Box นะครับ tier 3เนาะ แล้วก็ในส่วนของตัว Blessing นะครับ อ่านถูกหรือเปล่านะ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ แล้วถ้าเราทำทั้งหมดนี้นะครับครบ เราจะได้ในส่วนของตัวไข่ตรงนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับ กิจกรรมนะครับตั้งแต่วันที่ 29 มีนานะครับถึงวันที่ 24 เมษายนนี้เท่านั้นนั่นเองคุณผู้ชมครับ ขั้นตอนการทำกิจกรรมนะครับ มาที่เมืองพอนเทล่าเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของ NPC ที่ชื่อว่า Monster Hunting นั่นเองคุณผู้ชมครับ เราสามารถเลือกรับได้เลยนะว่าเราจะทำในส่วนของตัว tier ไหนนั่นเองนะครับ ในแต่ละ tier นะครับก็จะมีแผนที่ที่เราสามารถเข้าไปทำได้เนาะ tier ที่1นะครับก็จะเป็นตั้งแต่เลเวล 20 ถึง 40 นะครับ ให้เราจัดการ monster 1,000 ตัวนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าจะไป map ไหนอะไรยังไงนะครับ เห็นเขาบอกว่าตรงนี้นะครับ แนะนำว่าเราไม่ต้องใช้ในส่วนของตัว Stamina นะครับ ให้เราใช้ Stamina ในแต่ละวันให้หมดก่อน ค่อยมาทำ quest พวกนี้มันจะมีประโยชน์กว่าอะไรประมาณนี้เนาะทีนี้นะครับผมสำหรับตัวภารกิจนะครับในส่วนของตัว Hunting Season 1 นั่นเองคุณผู้ชมครับให้เรามาที่เมืองพอนเทล่านั่นเองคุณผู้ชมครับแล้วก็เดินมาที่กลางเมืองเนาะมันจะมี NPC อยู่นะครับนี่กลางเมือง นี่ประมาณนี้นะครับมันจะมี NPC คนนี้อยู่ นี่ก็คือตัวนี้เนาะ Monster Hunting นะครับถ้าเราเลเวลถึงนะครับเราสามารถทำการรับตรงนี้ได้นะครับในส่วนของตัวภารกิจที่เป็น tier นะครับนะแต่ตรงนี้เหมือนจะยังรับไม่ได้เนาะก็จะมี tier 1 tier 2 tier 3 tier 4นะครับแล้วก็รับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับภารกิจมันจะขึ้นมุมขวาบนตรงนี้นะครับผมนะว่าตอนนี้นะครับเราจัดการ monster ไปกี่ตัวแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับตัว tier 1นะครับผมมันก็จะมีพวก map มดหรืออะไรแบบนี้นะครับหรือว่า map ท่อนะไปง่ายๆนะสำหรับ map ท่อนะครับสำหรับใครที่แบบไปไม่เป็นเนาะให้เรามาด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับ นี่ เราทำการเดินออกจากตรงนี้มาก่อนนะครับนี่ สมมติว่าเรารับ quest อะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราก็เดินไปด้านซ้ายบนเนาะ แล้วให้เข้าไปในนี้นะครับด้านซ้ายบนตรงนี้เนาะมุมซ้ายบนเลยนะครับแล้วเข้าไปในนี้ แล้วก็ทำการคุยกับ NPC คนนี้นะครับนี่คุยกับ NPC คนนี้นะครับ คุยได้เลยนะครับเดี๋ยวเขาจะพาเรามาตรงนี้อันนี้ครับ ก็อยู่ในส่วนของตัวนี้เนาะ เริ่มจากนั้นนะครับเราอยู่ ดูตรงแบบนะครับเราอยู่ตรงนี้เนาะให้เราคุยกับตรงนี้นะครับเขาจะพาเราวาร์ปไป นี่เราจะเข้ามาอยู่ในท่ออะไรแบบนี้นะครับเราจะไปชั้น2นะครับแล้วก็ไปที่ตัวแดงอะไรประมาณนี้นะครับนะรู้สึกว่าเราต้องฟาร์มประมาณชั้น3หรืออะไรแบบนี้นั่นเองคุณผู้ชมเนาะ สำหรับตัว quest ที่เป็น tier นะครับมันจะมีตัว quest ภารกิจนะครับเดี๋ยวอยู่ด้านขวามือตรงนี้นะครับจำนวนที่เราสามารถทำได้อะไรประมาณนี้นะครับผมว่าเราทำไปถึงกี่ตัวแล้วเนาะสำหรับ quest ในส่วนของตรงนี้สำหรับผู้เล่นที่เดิน map ไม่ถูกนะครับไม่รู้จะไปตีมอนตรงไหนดีอะไรแบบนี้นะครับให้เราเข้าที่ตัวเว็บไซต์ของทางค่ายเกมได้เลยนะครับมาที่ขีด3ขีดด้านซ้ายบนเนาะแล้วก็มาที่ World Map นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียด map นะครับหรือว่าดูมอนก็ได้นะครับตรงนี้เนาะก็จะเป็น monster level 1ถึง20นะครับ20ถึง40อะไรแบบนี้นะครับอย่างเช่นถ้าเราจะตี21ถึง40นะครับเราก็เลือกนะอย่างเช่นตัวนี้เขาก็จะบอกนะว่ามีตรงไหนบ้างนะครับตัวนี้เขาจะบอกนะว่าเรามีตรงไหนบ้างนะครับ แต่ละมอนอะไรแบบนี้นะครับนะแล้วก็ใน map นะครับถ้าเรากดที่ map นะครับมันจะมี monster นะครับบอกนะว่าตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับหรือกดตรง map ไหนที่เราอยากจะไปนะครับเราก็สามารถไปได้เนาะให้เรากดที่ map นะครับแล้วก็ให้กดที่ด้านขวามือตรงนี้เห็นไหมครับ Navigator ตรงนี้นะครับให้กดมันจะทำการ Copy นะครับตัวนี้เราเอาเข้าไปในเกมนะครับในช่องแชทมันจะมีระบบนำทางให้นะครับเป็นเส้นนะครับเป็นลูกศรชี้อะไรประมาณนี้เมื่อกี้เราทำการ Copy Navigator มาแล้วใช่ไหมครับให้ด้านซ้ายล่างเนาะเรากดนะครับ เปิดคีย์บอร์ดเนาะแล้วก็วางลงไปนะครับกด paste ลงไปเนาะที่เรา Copy มาแล้วกด Enter นะครับมันจะมีเส้นแบบนี้บอกนะครับ นี่ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ได้นะครับแล้วก็วิ่งตาม map ไปได้เลยนะครับเราไปเมืองถัดไปหรืออะไรแบบนี้นะครับเมืองที่เราไม่เคยไปนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้เราก็สามารถใช้ฟังก์ชันตรงนี้ในการ แนะนำเส้นทางได้เช่นกันนะครับต่อมานะครับเรามาพูดถึงไอเทม Landstone กันบ้างนั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เนาะก็จะมี Landstone ปกตินะครับแล้วก็ Landstone ที่ได้จาก cash หรืออะไรประมาณนี้เนาะสำหรับตัว Landstone นะครับทั้ง2แบบก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายนั่นเองคุณผู้ชมครับตัว Landstone นะครับจะเป็นไอเทมนะครับที่เพิ่มความสามารถของตัวชุดไม่ว่าจะเป็นการบวก Strength บวก1อะไรแบบนี้นะครับที่เป็น option เสริมเข้าไปนะครับหรือว่าใส่ AGI บวก1เพิ่มเติมเข้าไปเนาะวิธีการหา Landstone นะครับผมเราสามารถทำยังไงได้บ้างนะครับสำหรับวิธีแรกนะให้เราไปที่ในส่วนของตัวรอยแยกแห่งอิกดาซิลนะครับก็จะปลดล็อกที่เลเวล50นะครับเราสามารถเปิดสมุดแล้วก็ทำการวาร์ปได้เลยนะสมุดที่เราใช้ในส่วนของตัว Stamina นะครับผมเมื่อเข้ามาในนี้นะครับให้เราฟาร์มพวก monster ต่างๆนะครับมันจะมีโอกาส drop ในส่วนของตัวกระเป๋านั่นเองนะครับหรือว่าเป็นถุงเนาะโอกาส drop ก็ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับหลังจากนั้นนะครับถ้าเราเปิดถุงอะไรพวกนี้นะครับมันมีโอกาสที่เราจะได้รับในส่วนของตัว Landstone อยู่นั่นเองทุกผู้ชมครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือให้เราไปที่ map ขุดนั่นเองผู้ชมครับ ก็จะมีโอกาสในการขุดในส่วนของตัว Landstone ด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับตรงนี้เนาะสำหรับที่สามารถขุดตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Player ที่มีเลเวล90 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ต้องมี VIP ด้วยนะครับสำหรับการขุดตรงนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับเนาะที่เหลือเราก็ไปลุ้นจากในส่วนของตัวกระเป๋าเอาแล้วกันนะครับ ที่เป็นถุงนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวไอเทมที่ชื่อว่า Landstone นั่นเอง แล้วนอกจากนี้นะครับภายในเกมนี้นะครับสำหรับผู้เล่นที่แบบพอมีกำลังเนาะเราสามารถไปด้านขวาบนได้เลยนะครับผมแล้วก็มาตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว auto นะครับที่สามารถช่วยผู้เล่นได้นั่นเองท่านผู้ชมครับ สามารถตั้ง auto player ให้ตัวละครตีมอนอัตโนมัตินะครับ เก็บของนะครับทำการวาร์ปหนีมอนหรืออะไรแบบนี้นะครับค่อนข้างคุ้ม แล้วถ้าใครเล่นเกมนี้ยาวๆนะครับก็แนะนำตัว VIP ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวVIP ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวไอเทมที่ได้ของรางวัลเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Stamina ปกติจะได้ที่ 1,000 ใช่ไหมครับ อันนี้จะได้บวกไปอีก 500 หรืออะไรแบบนี้เพิ่มเติม แล้วก็ได้บวก EXP อัตราการ drop เพิ่มเติมด้วยนะครับ หรือใครนะครับถ้าชอบความเสี่ยงหน่อย ก็ตัวนี้นะครับ สุ่มหาของนั่นเองท่านผู้ชมครับนะ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูกิจกรรมมือใหม่ที่น่าสนใจกันบ้างนะครับว่าณตอนนี้มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง นอกจากนี้นะครับทางค่ายเกมนะครับยังมีในส่วนของตัว Giveaway Code นะครับผมก็จะเป็นโค้ดที่เราจะได้รับไอเทมต่างๆ ภายในเกมนะครับโค้ดตัวนี้นะครับมีอายุตั้งแต่วันที่ 29 มีนานะครับถึง 5 เมษายนนี้เท่านั้นเองนะผู้ชมครับ อย่างแรกเลยที่เราจะได้ในส่วนของตัว Battle Bubble นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวคาฟานะครับผมแล้วก็ที่เด็ดสุดเลยก็น่าจะเป็นในส่วนของตัว Orange Potion Box คูณ 2 นั่นเองคุณผู้ชมครับก็จะเป็นไอเทมที่ดีเลยนะครับสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนะครับไปทำการกรอก Giveaway Code ตรงนี้ได้เลยนั่นเองคุณผู้ชมครับก่อนที่โปรโมชั่นจะหมดตรงนี้นะครับผมที่สามารถใช้ได้ กิจกรรมต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Level Up Milestone นั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับตัวละครที่เราจะต้องไปทำการรับ quest นะครับหรือว่าอะไรตรงนี้นะครับจะอยู่ในส่วนของตัว NPC นะครับตัวนี้ชื่อว่า Level Up Milestone นะครับจะอยู่ที่ Prontera นะครับถ้าตาม map ก็จะอยู่ที่กลางเมืองเลยนั่นเองคุณผู้ชมครับก็ตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็น 1 ID 1 ครั้งนะครับประมาณนั้นเนาะสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นทุกครั้งที่เรา level up นะครับมันก็จะมีไอเทมนะครับ เนาะนี่ครับถึงเลเวลประมาณ99 เลยนั่นเองผู้ชมครับไอเทมก็มีตั้งแต่ในส่วนของการแจกในส่วนของ potion นะครับ ring box อะไรแบบนี้นะครับผม Fire Wing คูณ 2 ชั่วโมง อะไรประมาณนี้ก็มีอะไรแจกเยอะด้วยนะครับเนี่ย Fire Wing แจกอีกแล้วนะครับผม potion นะครับเนี่ยเขาแจกไอเทมค่อนข้างเยอะนะครับ Fire Wing ก็แจกอีกนะครับ potion box อะไรแบบเนี้ยคือตรงเนี้ยนะครับแนะนำให้มาทำกิจกรรมกันนั่นเองผู้ชมครับก็ง่ายๆเลยนะครับให้ทำการไปที่Prontera นะครับ City นะแล้วก็มาที่กลางเมืองมาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับผมก็ ทุกๆการอัพเลเวลนะครับผมเราก็จะได้ไอเทมประมาณนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับ กิจกรรมตัวนี้เหมือนจะมีระยะเวลาด้วยนะ ก็คือตั้งแต่ 29 มีนานะครับ ถึงวันที่ 15 พฤษภานะครับ ระยะเวลาอีกยาวไกลนะครับนะก็จะเป็นไอเทม level up นะครับนี่ดูของรางวัลเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแหวนอะไรแบบนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกกิจกรรมที่น่าสนใจนะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอื่นๆเพิ่มเติมภายในเกมนะครับ ที่มีอะไรที่น่าสนใจนะตอนนี้ นอกจากนี้นะครับยังมีกิจกรรม AirDrop ด้วยนั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับตรงนี้เนาะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับให้ทำการล็อกอินด้านขวาบนให้เรียบร้อยนั่นเองคุณผู้ชมครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเนาะอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของการ Join Community ของค่ายเกมนะครับไม่ว่าจะเป็น Twitter Discord แล้วก็ Facebook นะครับให้ทำการถูกใจนะครับเข้ากลุ่มแล้วก็กดถูกใจเฉยเนาะเราก็จะได้รับไอเทมตัวนี้เลยนะครับ Job Battle Manual นะครับตรงนี้นะครับถ้าเราทำครบเรียบร้อยแล้วเราสามารถรับของรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับถัดมาก็จะเป็น Ronin Wallet นั่นเองคุณผู้ชมครับให้ทำการเชื่อมกระเป๋าให้เรียบร้อยนั่นเองคุณผู้ชมครับหลังจากเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับเราทำการรับของรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับกดเคลมได้เลยเนาะถัดมานะครับก็จะเป็น Team Up Mission เนาะตรงนี้นะครับผมก็จะให้ผู้เล่นทุกคนช่วยกันเนาะไม่ว่าจะเป็นตัว Twitter นะครับ Mint NFT นะครับ Discord เนาะแล้วก็ตัว Facebook อันนี้ครบแล้วนะครับ 100,000 เนาะสำหรับตัว Facebook แล้วก็ตัว Twitter นะครับยัง Follow ไม่ครบเนาะถ้าทำภารกิจหมดนี้นะครับช่วยกันทำหมดนี้นะครับเราจะได้ตัวนี้นะครับเพชรนั่นเองคุณผู้ชมครับแล้วนอกจากนี้นะครับยังมีกิจกรรมด้วยนะครับ Grand Launch Quest อะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะมีพวกภารกิจต่างๆ ให้เราทำไม่ว่าจะเป็น Level Up Challenge นะครับ Monster Hunting Season 1 อะไรประมาณนี้นะครับที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้อะไรแบบนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับแล้วก็จะมีภารกิจอื่นเพิ่มเติมด้วยนะแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวนี้ด้วยนะครับ Global Player Create นะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัวเพชรนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มาอ่านดูพวกเงื่อนไขการล็อกอินต่างๆ หรืออะไรแบบนี้เพิ่มเติมได้เลยนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับในส่วนของการ burn land ตรงนี้นะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ ก็คือการย้ายเซิร์ฟเวอร์มาเล่นตัวเซิร์ฟเวอร์ land ใหม่นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ แล้วนอกจากนี้นะครับด้านขวาบนนะครับในส่วนของตัว Launch App นะครับก็จะมีในส่วนของตัว Marketplace ด้วยนะ หลังจากที่ผู้เล่นเชื่อมกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถจับจ่ายใช้สอยใน Marketplace ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอาวุธนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็นอาวุธประเภทไหนอะไรยังไงนะครับ ผมเราสามารถเลือกในนี้ได้เลยเนาะมีการ์ดนะครับ มีในส่วนของตัวนี่ครับที่เป็นไอเทมต่างๆ ที่คนใช้กันค่อนข้างเยอะเนาะวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเกมนี้สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมไปทำกิจกรรมที่ทางค่ายเกมจัดกันด้วยนะ